ครับ หน้าผักกะเดาพี่น้อง วันนี้ผมสิมา มาแนะนำครับเป็นสูตรโบราณตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะครับผู้ใดรู้แล้วก็ เงียบไปเด้อ <laughs> วิธีนั่นก็คือ เอามาลวกครับ นี่ครับต้มน้ำร้อนเดือดๆแล้วก็ใส่ลงไป จะโดนหรือบ่โดนนี่ก็แล้วแต่ผู้มักครับสำหรับผมแป๊บเดียวพอ นี่ครับ บางคนถามว่าเป็นหยังคือจึงมาลวก ลวกแล้วคือต้องไปแช่น้ำเย็นมันเป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งครับ หนานี่มันก็บืดบ่อยากเนาะครับเนาะ ผักกะเดาหากินยามใดก็ได้หม่องใดก็ได้ นี่ครับผมก็เอาขึ้น ครับปกติแหละครับก็จึงเฮาลวกกินธรรมดา แต่มันสิมีอีกข้อหนึ่งก็คือ ผมสิเอาไปตากแดดครับ ตากให้มันแห้งเลยครับผม ใส่น้ำเย็นไว้ เฮ็ดไปจั่งซี้แหละครับเรื่อยๆ ใส่อีกครับ ปล่อยไว้สักแป๊บหนึ่งครับผม ไปครับไปไปเบิ่งอีกขั้นตอนหนึ่งเลยครับ ไปครับตามมาเลยครับ ขั้นตอนที่ว่าพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ ทั้งใต้ ทั้งใต้นี่ให้มันแบบโล่งๆนะครับน้ำมันจะได้สะเด็ด นี่ครับผม บางๆครับบ่ต้องเฮ็ดหนา นี่ครับ แล้วก็ เอาไปพึ่ง พึ่งแดดพึ่งลม นี่ครับซ้ำนี่แหละครับ นี่ครับ หลังจากที่เราตากไว้แล้ว เราจะได้ประมาณนี้แหละครับถ้าถามว่า ตากโดนบ่ มันก็อยู่ที่สภาพอากาศนะครับถ้าอากาศแบบ เปิดๆแดดๆดีจังซี่ก็จักสองแดดสามแดดก็ได้ครับ นี่ครับผม มันก็สิประมาณเนี้ยครับ นี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องลวกก่อนครับมันจะได้บ่หลุดออก มาบัดนี้สิพาไปเบิ่งครับเวลาเราสิกินเนาะ เราต้องเฮ็ดแบบใดครับไป นี่ครับต้มน้ำ แล้วเราก็ เอาอันนี้ลงไปลวกเลยครับ นี่ครับ นี่ ลงไปเลย นี่ครับ นี่ครับผม ลงลวกแบบนี้เลยครับ ควัน ทิ้งไว้จะข้าวนะครับ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว นี่เริ่มตึงขึ้นแล้วครับผมนี่ ตึงแล้ว หน่วยจังน้อยน้อยเนี่ย เห็นบ่ครับ นี่คือ สมัยก่อนมันเฮ็ดแบบนี้แหละครับเก็บไว้ได้ข้ามปีพี่น้องว่าแต่อย่าให้โดนน้ำ ได้ข้ามปีเลยครับ อืม นี่ครับผม เราใส่น้ำเย็นไว้ครับ นี่ครับ อันนี้ที่ที่เราเฮ็ดไปครับตอนที่เรายังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้เอาไปตากมันก็สิสีสดๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาไป ตากเสร็จแล้ว เราเอามาลวกมันก็สิสีออกแบบนี้ครับ ก็กินได้เลยพี่น้อง นี่ครับ เป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งครับ นี่ครับผม ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งได้ครับเด้อ ขอบคุณครับ